ตัวผมมันรวยเกินคน ตัวผมมันรวยเกินคน ลูกหนี้สับสนยืมกันเป็นสาย ลูกหนี้ตั้งสามหมื่นลาย ยืมกันบ่หลายคนละล้านสี่ ตัวเลขเศรษฐีเงินดอกผักแวน เงินแสนผมให้บ่อัน เงินพันผมให้บ่ตื่น เงินหมื่นผมบ่ได้ยาน โอ้ยเงินล้านจังใส่ถงขั้นอานงสิไปน้ำอาย รับรองสบายนั่งอยู่ซื่อๆรถเก๋งขี่คันละมือแล้วโยกให้ผู้อื่นไป อยากได้หยังขอให้นั่งตานเงินธนาคารของอายเป็นฟอนไผจองก้อนละสิได้นั่งเครื่อง บินพายไปเที่ยวจีน ส่วนที่ดินนี่ละบ่อยากเบา เอาส่วนที่ดินพี่นี่บ่อยากเบา อยู่ถึงหลังเขาตั้งสามพันไร่หลังเขาใหญ่บุญละจองไว้สิหยอให้หม่อมพนาง บางวันละพี่ก็เขินเขินบางวันละพี่ก็เขินเขินนั่งนับแต่เงินเป็นกอง พูดถึงเรื่องเพชรเรื่องทอง มีอยู่ตั้งสองรถสิบล้อ ส่วนบ้านนั่นน้อให้นวลละออนั้นตามไปดู บ้านแฝดทั้งคู่หน้าต่างประตูสร้างด้วยทองคำหน้าต่างประตูสร้างด้วยทองคำกะจังว่าน้ำมาลาพี่สิพาคันละแมนไปเบิงไปเบิงเพชรละหัวทออีเกิงแพงไว้ถ้าแตงดอง ส่วนว่าทองไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนว่าทองไม่ต้องเป็นห่วง พี่มีเป็นพวงแค่ลวงล้อ พี่มีเป็นพวงแค่ลวงล้อ ต้นต่อของคนจะรวยผมไม่ได้ถูกหวย ผมรวยมาแต่เกิด พ่อแม่ผมท่านเป็นคนประเสริฐ พอเกิดขึ้นมา เป็น ทองทองมีซื้อพอจำไว้ ทองใบเป็นซื้อของแม่ ลูกหาคนมีแต่ทองอ้อยต้อย บักทองย่อยแม่นซื้อฉัน ทองจันนั่นน้องผู้ลาทองมากทองมาอีกน้องทองสาทองด่าแม่นปูคำบูซื้อยาอีกด้วยบ่รวยใดเหตุจังใดเกิดอยู่ในละกองทองแท้ๆเกิดอยู่ในละกองทองแท้ๆไปมาหาแหวเอาทองนำโจศักเด้อ เฮ้ยอ่อนซ่อนความรวยเจ้าของพี่น้องก็เลยบรรยายเป็นก่อนล่ำว่าสู่พี่สู่น้องฟังรวยไหลกันยังว่า แต่ว่ารวยหยังอย่าสะถามเด้ออย่าสะให้เบาน้ำตาสิไหลสันดอกว่า ว่าสู่พ่อสิแม่พี่น้องฟังครับพอได้ไข่ถูกไข่เหงาเนาะเอ้าโดยผู้ขา นายโจศักดิ์ตลกหน้าตาดีคนเซ็กซี่และหัวลาน เจริญสุข